รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Rise and Shine ชีวิตดีเริ่มที่ตัวเรากับนิน่าเช่นเคยนะคะ วันนี้พาในบรรยากาศแบบชายหาดมีน้ำมะพร้าวชิคๆ cool ๆแบบนี้เพราะว่าแขกรับเชิญของเราค่ะ เป็นนักแสดงมากความสามารถ เป็นเจ้าแม่มีม เป็นนักวอลเลย์บอลอาชีพ และล่าสุดเธอคว้ารางวัลนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี 2567 ด้วยไม่อีกนิด เธอเคยมารายการเราแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนั้นมาเป็นแขกรับเชิญ วันนี้ได้คุยกันเต็มๆแน่นอน อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าแขกรับเชิญของเราเป็นใคร เดี๋ยวไปพบกับเธอกันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะแขรัศมีแข
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล
เจอกันอีกแล
้ว สวัสดีค่ะ
้วแต่วันนี้ได้เมาส์กันเต็มๆแน่นอนก่อนอื่นต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการกับนางสาวเจียงใหม่นะเจ้า
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีกับตำแหน่งด้วย
ค่ะจริงๆอ่ะคนอาจจะงงแล้วคิดว่าเป็นนางสาวเชียงใหม่หรือเปล่า
ดีมาก
ที่ให้แบบว่า LGBT ไปประกวดอะไรหรือเปล่า จริง ๆ ไม่ใช่
ถามหน่อยหลายคนสงสัยว่าไอ้ที่ไปประกวดนี่คือเป็นการจัดประกวดแบบไหนยังไง
ค่ะ ชื่อของเวทีก็คือนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ พี่หนุ่มนะฮะที่เป็นเจ้าของเวทีนะเขาตั้งใจเลยเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นางสาวเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็จัดเวทีนี้ขึ้นมาโดยที่ เสรีมากเท่าเทียมเท่าเทียมนั้นที่นี้ก็คือไม่จำกัดเพศ ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเป็นทอมดี้เป็นอะไรแล้วแต่เลย ถ้าคุณอยากมาประกวด
ค่ะ
ไม่จำกัดอาชีพ คุณจะเป็นดารานักแสดงเป็นนักเรียนอะไร
อืม อืม
คุณมีสิทธิ์ได้หมดก็คือไม่มีข้อแม้อะไรเลย
ค่ะ
เพียงแค่คุณมาแล้วก็ cover
อื
เป็นนางสาวเชียงใหม่ที่ยังมีชีวิตอยู่
ม ค่ะ
หรือคนที่เสียชีวิตไปแล้ว นะฮะก็ต้องยอมรับว่านางสาวเชียงใหม่คนถูกลืมไปแม้กระทั่งคนที่เสียชีวิต
ค่ะ
การประกวดในครั้งนี้ก็เลยกลายเป็นการที่นำพวกเขาเนี่ยกลับมาอีกครั้งให้คนได้เห็นอีกครั้ง
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้เห็นแบบว่ารัศมีแขในเวอร์ชั่นเป็นแบบว่าต้องบอกว่าขึ้นเวทีนางงามอย่างนี้เลยแล้วกัน
ใช่พี่ปูดำสรานรัตน์
นี่
ที่แข cover เป็นแล้วความเหมือนของแขกับพี่ปูดำก็คือพี่ปูดำเนี่ยเป็นอดีตนักว่ายน้ำ
ค่ะ
สถิติ 200 เมตรหญิงคนแรกของประเทศไทย
ใช่
ก็เลยเป็น feel story ที่ดึงมาก็คือจากนักกีฬาสู่เวทีขาอ่อน แขก็เหมือนกันอย่างที่ทราบกันแขก็เล่นกีฬาอยู่แล้วจากนักกีฬาก็เลยมาเป็นนางงาม
ค่ะ งั้นย้อนมาที่ก่อนประกวดนิดนึงอะไรที่ทำให้แขตัดสินใจว่า
เอาจริงๆมีพี่คนหนึ่งที่สนิทพูดมาหลายครั้งละอยากให้หนูมาประกวด
ถูกไหม ประกวดนางงาม
แล้วสิ่งที่เขาเห็นเขาก็คือเขามองจากด้วยความที่หนึ่งเราเป็นคนเหนือด้วย แขไปโตที่เชียงรายคุณแม่เป็นคนเชียงราย และแขพูดแบบพูดเมืองอู้เมืองได้แบบ fluent 100%เลยอะไรอย่างเงี้ยมาลองดู
ค่ะ เมืองได้เลย
มาได้สัมผัสดูเพราะว่ากระเทยทุกคนอ่ะอยากมีการประกวดนางงามอยู่แล้วมันเป็นฝันของกระเทยทุกคน
ค่ะ อืม
ที่อยากมีมงอะไรทุกอย่างแต่ว่ามันไม่ได้มีทุกโอกาสเวทีที่จะเปิดรับ
ใช่ใช่
ที่เราสามารถเข้าไปประกวดได้แล้วก็เวทีนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีใหญ่ระดับประเทศเลยซึ่ง
อืม อืม
มันเป็นฝันของใครหลายๆคนแล้วเขาก็รู้ได้แหละว่าแขก็ชอบ
ค่ะ ชอบ
เป็นนางงามชอบเป็น performance อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็อยากให้เราเนี่ยบอกว่ามา
เออ
cover เป็นพี่ปูดำเพราะว่าพี่ปูดำเนี่ยก็คือนางสาวเชียงใหม่ผิวสีคนแรกชาวบ้านเรียกกันนางสาวผิวมอย
อืม ค่ะ เขามีศัพท์ใช่ไหมเรียกผิวมอย
เมื่อก่อน ใช่อาจจะไม่ได้ขาวตาม
อืม
คอนเซปต์ผู้หญิงเหนือ
อืม
ก็เลยได้เป็นนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจผิวสีคนแรก
ลดมากเลยแต่ทีนี้อ่ะงั้นถามหน่อยว่าตอนประกวดเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ติดตามคือเห็นอีกทีเฮ้ยทำไมแขมีมงมีอะไรอย่างงี้การประกวดเขาแบบยังไงบ้างรับสมัครแล้วเลือกยังไงมีขึ้นเวทีเดินอะไรอย่างเงี้ย
ตอนสมัครอยากเป็นอะไรก็เป็นไปก็เป็นแขเงี้ยแต่พอแต่งตัวพี่ปูดำเข้ากองปุ๊บ
อ่ะ อ่ะ
วันวาน
ขอซีนบนเวทีนิดนึง เออต้องแบบว่าคือเราต้อง cover เป็นเขา
ใช่ค่ะ
คือถ้าพี่ปูดำเรียบร้อย character ก็ต้องแบบนั้นอ๋อ
ใช่ค่ะ แขก็ต้องพยายามปรับตัวเองให้มากขึ้น
อ๋อค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยเพราะว่ารวมถึงคณะกรรมการทั้งหมดว่าขอเป็นตัวเองดีกว่า
อืม เอาเป็นตัวเองเป็นเองกลับมาเป็นตัวเองเนี่ย
ก็คือคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยพี่มีคนที่เป็นแบบว่าครูสอนบุคลิกภาพอะไรอย่างนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลย
อืมอืม อ่าคือ จัดเต็มเลยอะไรอย่างนี้
ใช่แขจะบอกเลยนะสิ่งแรกที่แขบอกกรรมการในห้องดำเลยว่า
อืม อืม
ไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไรต่างๆทุกอย่าง
อ่าอ่าอ่า อืม
ทุกคนจะผ่านความลำบากมาหมด
ค่ะ
จนกว่าทุกคนจะมีแบบว่าจุดยืนของตัวเองทุกวันนี้การที่เรามาอยู่จุดนี้ได้อย่ามองว่าโอ้โหก็คุณเป็นอย่างนั้นนี่
อืม อืม อืม
เราหนักหน่วงมาเหมือนกันเราเกือบจะต้องแบบว่ากลับไปสวีเดนแล้วไม่ได้เป็นรัศมีแขเหมือนกัน
ใช่ อืม
เราก็ลำบากมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติความลำบากของกันและกันด้วยนะฮะแขไปเรียนแขไม่ประมาท
อืม อื ม อืม
แขไปเรียนที่โรงเรียนพี่ลูกเกดเราก็เลยต้องมาเรียนรู้เรียนเดิมเก็บ
อืม
step ทำการบ้านทุกสิ่งทุกอย่างวันหนึ่งหนูต้องมาเป็นนางงามแล้วอยู่หนูมาเดิน
เขาต้องทิ้งสะโพกไม่ใช่ไหม
พี่นะหนูเซ
เออ
มีเซอย่างเงี้ยเรียนแล้วเซด้วยเราแบบเราเลยรู้ว่าเฮ้ย
เออ
ถึงแม้เราจะแบบชินเราจะเจนอะไรสุดท้ายแล้วประสบการณ์เราอะถ้าเทียบกับพี่เกด
อืม อืม
เรายังให้ตัวเองแบบแค่หนึ่งทั้งนั้น
คนเขาประกวดเยอะไหม
เยอะสมัครมาเป็นร้อย
อ๋อ
คัดเหลือ30
โอ้เราใช้ศัพท์กันเองเนาะ
นะ
คือมันก็เป็นความฝันแหละอย่างแบบชาว LGBT เนี่ยบางทีเขาก็จะอยากขึ้นเวทีขึ้น อันนี้คือปลดล็อกความแบบความ
ปลดล็อกเลยพี่
ต้องการของเราเลยไหม
ทาลิปกระแตนะสีนมเย็นนะพี่เหมือนป้าลูซี่นะมนุษย์คนแรกนะ เฉียดกับพี่ปูดำนะ
เออ ก็สวยฉันเห็นในไอจีเธอสวย
ฮะ ขอบคุณคอมพิวเตอร์และกราฟิกนะคะ
อ๋อ
มันก็เปรี้ยวมาเหมือนพี่ปูดำไหมชุดเหมือน
อืม อืม
ทุกอย่างมันเหมือน
อืม
แต่จะทำยังไงให้คนที่ดูเราอะรู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่แขเอาความเป็นแขออกไปมันยากนะ
อ่า อืมอืม
แล้วเราก็ต้อง keep พี่
อืม
วันประกวดจริงหลังเวทีแขนิ่งมากนิ่งนะทีนี้แบบไม่ได้แบบจริงจังหรือว่าแค่
อืม
เรียกสติตัวเองให้ได้มากที่สุดอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด
นะคะและในที่สุดมงก็ลงเราขอดูมงหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเห็นในรูปมงสวยมากมูลค่าเท่าไหร่นะเห็นบอกแพงมาก
มงสวยมาก 60,000 กว่านะจะ 70,000แหละ
ว้าย ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อันนี้ใส่สะพายก่อน
อันนี้ขออนุญาตนะคะโอ้ยใส่สะพาย
นี่ก็จะเป็นนางสาวเชียงใหม่ไปให้พังพาเจิมมาแล้วเพราะฉะนั้นเห็นกล่องดิฉันคุณจะดิฉันต้องเป็นคนเปิดใครอยากใส่มงดิฉันต้องเป็นคนสวมนะคุณเอาไปสวมคุณโดนของนะ
นี่ นาง ไม่ได้นะคะเพราะเขา
ดิฉันเอาไปลงที่เชียงใหม่มานะคะฉันไม่ได้พูดเล่นด้วยนะคะ
นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ
นี่แล้วส่วนมงอันเป็นที่รัก
อุ้ยตายแล้วใส่สะพายสวยมากโอ้
นี
ส่วยอย่าใส่หมวกใส่มงจ้ะขอดูหน่อย
ไม่ได้ทำผมอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาหลับตาเดี๋ยวตัดตอนเอา นี่ เดี๋ยวดูสิ
แต่มงมาทำมาสำหรับเรา
โอ้
เห็นปะ
ยสวย
มงสวย
มงสวยมากมงสวยมากจริงๆ
ใช่ แล้วมงมันมีคุณค่าแต่มูลค่ามากเลยนะแต่มูลค่ามากกว่านั้นที่ได้
อาจจะใส่ให้ครบให้ครบแต่งให้ครบ
มูลค่ามากกว่านั้นที่ได้มาวันนี้เราเข้าใจนางงามทุกคนแล้วว่าพี่ว่า มันคือความภาคภูมิใจมันมาด้วยแรงกายแรงใจน้ำพักน้ำแรงที่มันแบบต้องเหนื่อยต้องอะไรอย่างเงี้ย
ขอถามตอนที่เขาประกาศว่าเราได้มงเนี่ย
ตอนนั้นคือตอนเลย เพราะยังไงฉันชนะแล้วฉันชนะคือฉันไม่ต้องไปปูดำแล้ว ยกมือไหว้มองขึ้นฟ้าไหว้อ้าวแบบอ๋อ feel แบบพี่ปุ๋ยโอ้แบบโอ้ยชนะแล้วเขาเอามงมาปุ๊บก่อนจะใส่ จุ๊บมงก่อน ตอนนั้นตอนได้เลยอยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าชนะแล้ว
จะร้องไห้ก็ต้องสวยนะจะมาร้องไห้เป็นแบบ
แต่ร้องจริงร้องแบบร้องมันเด็กร้องน้ำตาไหลตลอดเวลามันแบบเฮ้ยมันทำได้แล้วหรือวะมันทำได้แล้วหรือวะเพราะคนอาจจะไม่รู้ว่าแข
ร้องจริงร้องไหม
ทรมานมากกับการประกวดในครั้งนี้แขไม่เข้าใจบริบทสุดท้ายแล้วอ่ะพี่มันก็ได้แบบคำตอบ ว่าเราคือตัวแทนของคนเหนือ generation ยุคใหม่ที่มันเกิดการผสมข้ามชาติพันธุ์แล้วใครอะไรก็แล้วแต่เหมือนคนที่บอกว่า I'm proud to be Thai for being Thai
ในอู้กับเมืองให้ฟังหน่อยสิคะ
อู้ได้ก็อู้ไปแล้วก็แบบไปเขาปิกบ้านอย่าเอาไปเชียงใหม่เหมือนก่อนเขาไปยืนอยู่อย่างคนเปิดกันมาตั้งว่าไอ้อย่ามาอู้เมืองได้อ่ะอันก็แล้วสำเนียงบ้านนอกด้วยนะ เพราะฉะนั้นถึงไม่ค่อยพูด
ได้เลยได้เลย
เพราะว่าเราไปซุกตัวเมืองนอกมาแล้ว
นี่นะคะโอ้โหได้ฟังขนาดนี้ละหลายๆคนที่แบบว่าตาม Instagram คงหายแบบรู้แล้วอ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้โหเลิศนะ
แต่เรื่องหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนนะ
คือ
มีมงแล้วมั่นมากบอกเลยตอนนี้โอ้ใครไม่มีมงฉันก็ไม่คุยนะฉันไม่คุยฉันเดินหนีเลยฉันมีมง
เอาส่วนช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องของการดูแลตัวเองบ้างเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยที่แบบเป็น LGBTQ อย่างเงี้ยอยากจะรู้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการใช้ฮอร์โมนหรืออะไรอย่างงี้
ค่ะ รุ่นต่ำแล้วคุกข้าวทุกวันนี้ บางทีคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะ
เราจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาขอคำแนะนำจากพี่แขกันแล้วก็เผื่อมีคำแนะนำจากคุณหมอด้วยเดี๋ยว้นี้
ได ครับ
เดี๋ยวจำช่วงหน้านะคะ